จ้างามๆเลย ตาสะออนพี่น้อง อ่อนๆเลยเด้จ้ะ คุณนะจ้ะ นี่จ้ะจุ่มนี่มัน เอาพี่น้องเบิ่งหลังเพิ่นจ้ะ อ่อนเด้จ้ะนี่ โอ้จะเป็นหอมพี่น้องกินเพิ่น หอมห่วยๆอยู่จ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่19กุมภาพันธ์65จ้ะพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเขาป่าคือเราจ้ะ มันลุ้นไปนำกันจ้ะว่ามีเห็ดหยังออกเข้าว่าเห็ดบดออกจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปซ่อมเบิ่งว่าสิมีบ่เนาะจ้ะเนาะ แต่สิพาลงมาหาปลาเห็ดร่วมคือเก่าอย่างไรจ้ะตอนนี้ก็จอดรถ เลาะเบิ่งเห็ดก่อนจ้ะจังสิขึ้นไปเบิ่งเห็ดบด ถ้าลุ้นนำชีวิตเห็ดเบิ่งนะจ้ะพี่น้องว่าสิมีเห็ดให้เก็บบ่จ้า ไปกันเลยจ้า ขึ้นมาซ่อมเห็ดบดจ้ะพี่น้องเขาว่าเห็ดบดออก ก็บ่มีนะจ้ะเนาะ เลยเก็บดอกไม้กวาดจ้ะนะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งเห็ดร่วมละจ้ะข้างล่าง ถ้าไปลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องเห็ดบดกับว่าท่านมี จะเข้าว่าออกอยู่พูดอะไรหรอกจ้ะก็เลยขึ้นมาซ่อม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าจ้ะนี่มืดตึบเลย ไปจ้าไปถาลุ้นเห็ดนำชีวิตเห็ดอีกจ้ะสิมีบ่พี่น้องมื้อนี้ จ้ะดอกแรกแห่งไม้ของเฮาจ้ะพี่น้อง เห็ดขาวดิน จ้ะเห็น3-4ดอกอยู่นี่ จ้า ขึ้นไปซ่อมเห็ดบดก็บ่มีพี่น้อง ก็เลยกลับลงมาหาเบิ่งเห็ดรวบจ้ะ จ้า นี่จ้าดอก นี่จ้าเห็ดบดพี่น้อง แม่น ว่า เดี๋ยวจ้าลูกสาวก็ได้มาดอกหนึ่ง มันสิออกจากป่าเทิงนี่บ่จ้ะพี่น้อง นี่สองสามดอกเพิ่นได้มาจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ขึ้นไปเทิงภูบ่มีนะจ้ะลงมาป่าล่างนี่ มันกำลังจ้ะ เทิงภูก็นะเดี๋ยวก็สิเริ่มออกแล้วมั้งจ้ะพี่น้อง ขอนใหญ่เพิ่น นี่จ้า ช่วงนี้เพิ่นยังออกลำงาอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ทางนี้อีกจ้ะพี่น้องนี่ นี่ก็เดินทางกับลูกสาวจ้ะสองคน แฟนก็ติด ซ่อมรถจ้ะพี่น้อง สิได้เล็มหาเล็มนำงาซี่นี่จ้ะมื้อนี้ จ้ะดอก ตัวนี้แก่พี่น้อง กระด้างเลย จ้าดอกอ่อนเพิ่น จ้ะ จ้าสามดอก อ่อนๆพี่น้อง จ้ะ จ้าดอก เก็บเล็กผสมน้อยจ้ะพี่น้องมันออกนำงา จ้าพี่น้อง ขอนหนึ่ง งาหนึ่งซะจ้ะบ่แม่นขอนดอก งาหน่อยหนึ่ง ขึ้นไปเทิงภูหันบ่มีพี่น้อง นำขอน ขึ้นมาทันออก อยู่ป่าลุ่มผัดออกจ้ะ ดอกงามๆ เห็นอยู่จ้า พี่น้อง งามจ้ะงาม เห็ดขอน เห็ดบด เห็ดลมนี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ อ่อนๆ พอดีแกงเลยพี่น้อง จ้า ลุ้นชีวิตเห็ดอีกจ้ะ นี่จ้า หาเล่นนำงาซี่นำป่าข้างล่างจ้ะ เห็นหม่องละดอกสองดอกเดี๋ยวก็ได้เองนะจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง เล็มตามงาตามจังซี่ละจ้ะ มีแต่เห็ดกินบ่ได้จ้ะนี่ เห็นหลายดอกจ้ะพี่น้อง แต่เห็ดกินเห็ดรวมนี่บ่ทันเห็นอยู่จ้ะ นี่จ้ะ เอาทุกเห็ดจ้ะพี่น้องวันนี้ เป็นเห็ดกระด้างจ้ะตัวนี้ นี่จ้ะพี่น้อง ย่างป่าหน้าแล้งอันตรายจ้ะ ใบตองก็หลาย ต้องระวังเพิ่นนี่จ้ะ ตอนนี้ได้ปวดไห้เลยจ้ะนี่ เห็นดอกหนึ่งจ้ะ งานี่ นี่จ้ะพี่น้อง เอาแต่ดอกอ่อนเพิ่นจ้ะ จะเป็นงาละดอกดีจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไปย่างมาขอเห็ดขาวดินอีกแล้วจ้า จ้ะพี่น้อง หาเล็มไปจังซี่ละจ้ะ อ่อนๆ งามๆ เลยจ้ะ พี่น้อง รถปิกอัพก็มาสองคันมื้อจ้ะพี่น้อง เห็ดมันก็ออกอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นออกเป็นหม่องเป็นบ่อน คนบ่ฮู้บ่ชำนาญก็บ่ได้คือว่าล่ะจ้ะพี่น้อง ได้ยินพี่น้องเพิ่นว่า พวกถ่ายยูทูบตั๋วเขามาแล้วจ้ะ เขาเก็บมานี่หลายมื้อเนาะจ้ะเนาะ มันก็ออกอยู่ เห็นคนฮู้หม่องมัน จ้า นี่เห็นสองดอกสามดอกจ้ะ เห็ดแกงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องดอกไม้นานี่มีหลายหลากหลายชนิดแห่งกัน ดอกไม้ป่า จ้า ไปดูน้ำกันอีกจ้ะรอหาเห็ดบดอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง หาน้ำงาซี่เนาะจ้ะเนาะ ว่าขึ้นไปภูมันบ่มีออกมาหาลงมาหาน้ำงาซี่นี่นะจ้ะ ขาดินจ้ะแข็งๆ จ้ะดอกนึง ดอกใหญ่ๆ นี่ดอกเดียวจ้ะคอน งานี่ โอ้ อีกดอกนึงพี่น้องว่าหันบ่เห็น เห็ดกระด้างอะจ้ะ นี่จ้าลูกสาวคนใดมาจ้ะใส่เลย นี่จ้ะดอกน้อยเพื่อนพี่น้อง ใส่งาละดอกดีจ้ะพี่น้องเอ้ย แต่ก็ดีกว่าบ่ได้นะจ๊ะเนาะเห็ดหนาแหลง จ้าพอเห็ดจอจ้ะเห็ดแสบจ้ะพี่น้อง จุ่มนี่ งาม พี่น้องเห็นน้ำบ่จ้ะนี่ ดอกนี้เพิ่นจ้ะ อ่อนเลยจ้ะนี่ แกงนี่หอม จ้าบ้านเบิด อ่อนๆนะจ้ะ พี่น้องแต่สะอ่อน นี่จ้ะ จ้ะอีก ได้แกงดอกจ้ะพี่น้องมือ จ้ะ ขาอ่อนๆเลยจ้ะ จ้างามๆเลย ตาสะอ่อนพี่น้อง อ่อนๆเลยเด้จ้ะ คุณน้องจ้ะ เบิ่งตัวนี้ใกล้ๆจ้ะพี่น้อง นี่ขายาวๆอ่อนดีคักจ้า หอมกว่าเห็ดขอนเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ เฮ้ย ไปจ้าบ้านเบิด นี่จ้ะจุ่มนี่มัน เอาพี่น้องเบิ่งหลังเพิ่นจ้ะ อ่อนนี่จ้ะนี่ โอ้จะเป็นหอมพี่น้องกินเพิ่น หอมห่วยๆอยู่จ้ะ งามงามงาม นี่จ้ะเก็บเห็ดอยู่เห็นอยู่บ่ลูก นี่จ้ะ เบิ่งพี่น้องเนื้อเบิ่งเห็ดชีวิตเห็ดนะจ้ะมัน เห็ดจอกค้อนเดียวสิเต็มตาแล้วจ้ะ ลุ้นน้ำกันอีกจ้า นี่จ้ะค้อนนี่งามแห้งพี่น้อง เออจ้ะงามๆเลย ดอกหน่อยเพิ่นก็ยังมีอยู่จ้ะ จ้า จะเป็นพอดีแกงจ้ะ จ้ะพี่น้อง เรามันบ่ใหญ่เอาไว้จ้ะ จ้ะพี่น้อง อีกจ้ะ แต่พอดีจ้ะกำลังพอดีเลย งานหนึ่ง นี่จ้ะอยู่ที่ของเรา นี่จ้ะพี่น้อง งามแห้งจ้ะ ถึงสีหน่อยแต่ก็งามพี่น้อง ผสมเล็กผสมหน่อยเอา เก็บเล็กผสมหน่อยเอาจ้ะ บอกผิดบอกถูกกับพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ออกอยู่ดีน้ำงาน้ำยังขึ้นออกไปจ้ะ งาหน่อยๆก็ออก ดอกหนึ่ง เป็นเห็ดสุกเห็ดกระด้างก็มีจ้ะ เป็นรังเขียว โอ้ยพี่น้องฝนตกจ้ะ นี่เห็ดจ้ะ ฝนตกหนักคือสิบได้ทายพี่น้องเบิ่งดอกจ้ะมัน ฝนตกมาพ้อเห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดออกต่อแน่นอนเลยจ้ะนี่ฝนตกดีแฮง ฝนตกอย่างหนักจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ชีวิตเห็ดก็อยู่ในป่าอยู่เนาะจ้ะ ก็เลยได้เห็ดโฮมอยู่จ้ะนี่ พอดีเตรียมพร้อมมาจ้ะ คิดว่าฝนสิตก ฝนตกใส่ป่าอีกแล้วจ้า อย่างหนักเลยพี่น้อง กำลังเห็นเห็ดแน่จ้ะ ฝนตกลาดอีกแล้ว ถามมาลุ้นนำกันจ้า ว่าสิเต็มตาบ่จ้ะมื้อนี้พี่น้อง หลังฝนเซาตกนะจ้ะเนาะ นี่จ้าพี่น้อง กลางจ่อง ไปเก็บมาจ้ะ ย่านเบิดเวลานะจ้ะเนาะ โอ้ย มันซ่อนเห็ดพี่น้อง มาเห็นเห็ดตอนฝนตกจ้ะ ตอนนี้ก็ยังตกหนักอยู่จ้า จ้าพี่น้อง ฝนเริ่มซาแล้วจ้า แต่ก็ยังตกรินอยู่จ้ะ ตัวนี้เห็ดจอกจ้ะพี่น้อง เอาทางพี้ก่อนจ้ะ เอาดอกใหญ่ขึ้นจ้ามัน พี่น้อง ในที่สุดก็มาเจอขอนบินจ้ะ ขอนน้อยๆ จ้ะคุณ แม่นเบิดเลยเด้อจ้ะ นี่จ้า เดี๋ยวสิพาไปเก็บกันเลยจ้า พอแล้วจ้า พี่น้อง ขอนบิน จะมาเก็บชีวิตเห็ดจ้า มาเจอตอนฝนตกอะจ้ะ ตอนที่ย่างมาหาเห็นไว้ กลับมาเกือบหาบ่พ้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ลืมมองจ้ะ อ่อนๆ งามๆ เลยจ้ะ นี่จ้า ฟ้าก็เริ่มฮ้องแล้วจ้ะพี่น้อง หาเต็มที่ป่ะเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อยู่ใต้ใบตอง ฝนตกมาถืกเพิ่นเปลี่ยนสีแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดแกงเด้อจ้ะเด้อ คนก็มาหลายอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ โหว่าเขาได้บ่เนาะ ตัวเห็ดบดเทิงภูบ่ออกจ้ะ เอาลูก พี่น้อง สะออนเห็ด จ้ะ จ้ะเก็บกันต่อจ้ะ ดอกน้อยๆเพิ่นก็จ้องไว้จ้ะพี่น้อง มื้ออื่นบ่มีธุระหยังก็สิมาอีกจ้ะ พี่น้องเบิ่งซอยชีวิตเห็ดเนี่ย เป็นสั่นอยู่จ้ะ แล้วให้ลูกสาวเก็บจ้ะมันสิสั่นเอาเก็บ เก็บเร็วๆ ตุดเลยตุดเลยเออดึงตุด มากับลูกสาวสองคนจ้ะ ดอกหน่อยเอาไว้ด้วยลูก ดึงก็สิออก เฮ้ยมีแต่เห็ดแกงงามๆจ้ะ ไปจ้าไปลุ่นค้อนต่อไปอีกจ้า ค้อนหน่อยจ้ะเก็บเร็วๆ ดอกนั่นนั่น เก็บเบิดนั่น3 ดอก จ้าพออีกแล้วขอหน่อยนึงจ้ะให้ลูกสาวเก็บมาจ้ะ ระวังอันนั้นบาดมือเด้อหญ้าบาดมือเด้อ พี่น้องขออภัยจ้ะ จ้ะพี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นก็ย่างอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ปลาสูงชื่นดีแห้งจ้ะพี่น้อง พออีกแล้วจ้ะ งามๆพี่น้อง จ้า ยังอีกอยู่เลยจ้ะพี่น้อง สิไปเห็ดพามาเบิ่ง เฮ้อ พออยู่ เห็นอยู่จ้ะน้ำงาเห็นเรื่อยๆเลยจ้ะพี่น้อง จ้า สิเฮาก็เอาเบิดจ้ะเอาไปสุป ขออภัยจ้ะพี่น้อง จ้ะ ได้อยู่ มาพี่มาลูกมาเก็บเห็ดนี่มา ดึงให้ลูกสาวมาเก็บจ้ะ นั่นภาพบนนิ่งเนาะพี่น้อง ว่าแล้วเขาดึงเห็ดตูดเห็ดมันก็สั่นแหละจ้ะ จ้าขออีกงานหนึ่งให้ลูกสาวเก็บจ้ะ เห็ดซูปก็เอาจ้ะพี่น้อง งานนี้เห็ดอ่อนนี่สองดอก ดึงปุ๊ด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 เลย ใส่พี่ใส่เลย ใส่เลยมา จ้ะ ดอกพอดีเลยจ้ะตัวนี้ นี่พี่น้อง จ้ะพี่น้อง อุ้ยฝนตกเสาหอดเอาแห้งจ้ะบัดนี้ มืดมาอีกแล้วจ้ะ โอ้ยจ้ะไปทางไหนเห็นแต่เห็ดฝนก็มืดมาอีกแล้วจ้ะ เริ่มจะตกอีกแล้ว เบิ่งไงพี่น้องเบิ่งซอยชีวิตเห็ดนี่ เห็ดงาซี่จ้ะ อ่อนๆเลย ฝนก็มาอีกแล้วจ้ะ โอ้ยกำลังมวนพี่น้อง เห็นเห็ดเนี่ยก็ได้ มื้ออื่นนี่ยานเห็ดบ่งามอยู่จ้ะคันสิมาก็ได้ ขอว่างก็มาพี่น้อง จ้ะ จ้าก็ได้เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องฝนตกก็รอหาเห็ดจนเปียกเบิดแล้วจ้ะ ก็มาอีกรอบสองก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งยอดเห็ดของเฮาจ้า เต็มตาจนล้นจ้ะพี่น้องจนบ่มีกระตาใส่จ้ะ คันสิหาอีกก็บ่มีแนวใส่เนาะจ้ะเนาะ ถ้ามาลุ้นนำกันมื้ออื่นจ้ะพี่น้องคันได้มา สิมาหาเห็ดบดคือเก่านี่แหละจ้ะ ฝนก็ตกดีคักจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชีวิตเห็ดนำเลยเด้อจ้า ถ้ามาลุ้นในคลิปต่อไปจ้ะพี่น้องสิเป็นเห็ดอีหยังเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า สภาพก็เปียกเบิดจ้าหลังจากที่ฝนตกมาจ้ะพี่น้อง แต่ว่าลูกสาวให้เพิ่นอยู่ห่มเนาะจ้าเนาะ ชีวิตเห็ดก็ไปรอหาเห็ดนี่จ้ะ เปียกเบิด ป่าก็ชุ่มชื่นดีแฮงจ้านี่ ถ้ามาลุ้นนำกันเรื่อยๆจ้ะพี่น้องนะ สิมีเห็ดให้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้า